ก็วันนี้ตอนนี้นะครับตอน สิบแปดนาฬิกา ของวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ก็ออกมาดูน้ำนะครับ ตอนนี้น้ำก็ยังเยอะอยู่นะครับบริเวณเนี้ย
ผ่านไม่ได้มั้ง
ผ่านไม่ได้นะครับ ตรงบริเวณนี้เป็นก่อนถึงเทศบาลตำบลบ้านเพชรนะครับ ซ้ายมือ แล้วก็ขวามือเนี่ยเป็นตลาดสดบ้านเพชร บริเวณนี้น้ำยังสูงขึ้นสูงอยู่นะครับ ที่ไกลๆตรงนู้นน่ะจะเป็นร้าน ร้านลาบมารยาทงามนะครับ น้อง
รับรับยโส
เออลาบลาบยโสก็น่าจะบ้านน้องคงท่วมนะดูจาก แบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยว ถอยรถดีกว่าดูแล้วไปไม่ได้นะครับ ก็คือข้างหน้าเนี้ยถัดไปนี้ก็ไม่ถึงกิโลก็จะเป็น โรงพยาบาลบำเหน็จณรงค์นะครับ ดูจากตรงนี้ โรงพยาบาลก็ยังน่าจะยังหนักอยู่นะครับเห็นไหมเห็นน้ำไหม น้ำยังไหลเชี่ยวอยู่เลย
ก็
ตรงนี้ยังสูงอยู่นะครับ
ข้างลงมาก็จะเป็นเซเว่น
เอ่อ
เซเว่นแล้วก็จะเป็นสี่แยกไฟแดง
ถอยดีกว่า
สี่แยกไฟแดงที่เป็นเส้นทางหลัก
ตรงนี้ผ่านไม่ได้นะครับ
แต่แต่น้ำไหลแรงมากเลย
ถ้าถ้าถ้าเดินน่าจะได้อยู่แต่ว่ารถมันผมไม่เสี่ยงดีกว่า
ใช่
ถอยดีกว่า
โอ้
ถอยรถแล้วนะครับ เดี๋ยวดูสภาพ ภายในหมู่บ้านดีกว่าอันนี้เป็นบ้านเพชรนะครับ ก็ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นฝั่งที่ ติดกับ ทุ่งนาที่รับน้ำจากลำกันฉูมานะครับ อันนี้เป็นรั้วโรงเรียนผมเองโรงเรียนประถม โรงเรียนบ้านเพชร วันครูสองพันห้าร้อยนะครับกำแพงพังเลยเพราะว่าตรงเนี้ยถ้า น้ำหลากมานี่นะครับ นี่ก็ประตูพังเลยนะครับเพราะว่า ก็พวกเศษขยะพวกถังขยะ ต่างๆเนี่ยก็จะมาอออยู่ตามกำแพงนี้เลยนะครับ กำแพงนี้เพิ่งสร้างเอง
ว่านะว่าแล้วนี่โอ่งมันลอยมาหรือเข้ามากัน
อันนี้โอ่งน่าจะลอยมาด้วยแล้วก็เขาก็เลยเอามาตั้งด้วยนะครับ
โอ้โห
ตรงนี้เป็นทางเข้า วัด เพชรดอนยางนะครับ บ้านพี่ชายผมอีกคนนึงก็อยู่ในซอยนี้แหละ นะ แต่ว่าบ้านบ้านหลังตรงต้นทางเนี่ยสูงอยู่แต่ว่าในซอยเนี่ยค่อนข้างหนักเลยนะครับไปถึงวัดเพชร วัดเพชรดอนยางนะครับก็หนักนะที่ ที่ติดตามข่าว จากเพื่อนเพื่อนบ้านพูดนะครับ ก็ บริเวณนี้ก็ หลังจากน้ำมันเอ่อถนนมาปุ๊บมันก็จะเทไปด้านนี้เลยนะครับเนี่ย กำแพงโรงเรียนก็จะเป็นเหมือนเหมือนเขื่อน ก็คอยรับ รับอะไรต่างๆที่ พัดพามากับน้ำนะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นถังขยะ ถังขยะบ้านผมก็อาจจะมาอยู่แถวๆนี้ก็ได้เพราะว่าก็หายเหมือนกัน
หน้าหน้าวัดพระนางอะนะ
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นหน้าโรงเรียนนะครับ บริเวณนี้ จะค่อนข้างสูงน้ำก็จะเอ่อท่วมบริเวณเนี้ยฮะเนี่ย ในซอยนี้น้ำอันนี้ก็ร้านขายผลไม้ก็ยังขายได้เป็นปกตินะครับ ส่วน ในซอยนี้ก็ค่อนข้างหนักนะครับ ซอยฝั่งซ้ายมือเนี่ย ซึ่ง
อืม
นี่นะครับ
ถอยไปซื้อองุ่นกินไหม
ฝั่งซ้ายมือเนี่ย
แน่ใจนะว่าไปได้
ได้
อ๋อ
เทสได้
<laughs>
กินข้าวยังเนี่ย ไปวัด ไปฟังไอ้ดาไอ้รถไฟน่ะ
ในวัดท่วมมันไม่รู้พอ ถ้าอย่างนี้เราก็ไปเอาไปเข้าไปวัดได้นะถ้าไม่ท่วมมันนะ
อืม
น่ะไปไปเพนยังได้เลย
ก็ตรงนี้เป็น ซอยก่อนถึง วัดนะครับ ก็ต้องขับช้าๆนิดนึง เพราะว่า น้ำจะ กระเพื่อมเข้า บ้าน อานาแกนะฮะ ตรงนี้ค่อนข้างสูงน่าจะ
ซอยนี้เราเข้าได้ไหม
สูงประมาณ
เนี่ยทางน้ำไหลตรงนี้เนี่ยไหลอ่ะ
น่าจะ สูงเลยครับ ตรงนี้ก็บ้านพวกพี่ๆ ตรงมุมนี้เป็นบ้านเก่าของผมนะ ซ้ายมือเนี่ย ซ้ายมือตรงนี้ บ้านเก่า ตอนอยู่สมัยเด็กๆ ครับ ก็ท่วมเหมือนกัน ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วครับ นะ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ ก็เสียหายหมดเลยนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็ท่วมค่อนข้างสูงนะครับ น่าจะ
อ๋อท่วมถึงแค่นี้ หน้าวัด
อันนี้วัด เพชรภูมิสุวรรณวรารามนะครับ วัดใหญ่บ้านเพชร ก็
วัดที่เรามาเพลประจำ
ท่วมไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงกุฏินะครับ ก็อาจจะเข้าในพื้นที่วัดบ้าง ก็เดี๋ยวจากตรงนี้ไปก็จะเป็น เลยไปตรงทางรถไฟนะครับว่าจะ
ในวัดก็ท่วมโอ้ย ท่วมปิ่มปิ่ม
อืมก็ มีรถมีรถยนต์เข้ามาจอดในวัดก็ด้วยนะ
อ้าวตรงนี้ไม่มีแล้ว
ก็เดี๋ยวไปดูตรงทางรถไฟนะครับตรงนี้ ตรงนี้โอ้โหนี่นะครับวัด กุฏิลอยน้ำตรงนี้เป็นกุฏิลอยน้ำนะครับก็ท่วมแล้ว น้ำล้นเลยนะครับก็ น่าจะ ปลาในบ่อก็คงจะ ไม่อยู่แล้ว ใครปล่อยปลาอะไรไว้ ในเขตอภัยทานต่างๆก็ งดรับประทานนะครับ เพราะผมเคยฟังอาจารย์ยอดเนี่ย ถ้าเกิดเราไปทานปลาที่ เราเคยปล่อย ให้เขาไปมีชีวิตดีๆอะไรเงี้ยแล้วเราเผลอเลอ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจหรอก เราก็จะ
อ้าวไปไม่ได้เหรอ
ฆ่าหมา
อ๋อ
เดี๋ยวขานู้นเราไปเส้นนู้น อันนี้เป็นศูนย์ ผู้ป่วยโควิดนะครับ เมื่อวานก็น้ำล้นจากบริเวณนี้เหมือนกัน ฟังจากน้องที่รายงาน สถานการณ์นะครับ อันนี้เดี๋ยวมุ่งหน้าไปดูบริเวณทางรถไฟ บ้านเพชรนะครับว่าจะท่วมหรือเปล่า ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที ฟ้าเริ่ม มืดลงละ ตรงนี้น้ำท่วมนะครับตรงนี้ พื้นที่ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นร้านวัสดุก่อสร้างร้านใหญ่นะครับ ตามถนนหนทางเนี่ย จะสังเกตได้เลยว่าจะมีเศษหิน นี่นะครับเศษหินต่างๆเนี่ย ถูก พะ ถูกน้ำพัดพามานะ แล้วก็ตรงนี้เป็นประตู ประตูเหล็ก ก็เส้นนี้เป็นเส้น อีกซอยหนึ่งนะครับซอยด้านหลังของ อันนี้เป็นซอยด้านหลัง อีกซอยหนึ่งที่อยู่ด้านข้าง ซอยบ้านผมนะครับถัดมาที่ว่าน้ำหลากเร็วๆก็คือซอยเนี่ยฮะน้ำจากซอยนี้นี่เอง ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าตอนนี้น้ำก็ไหลมาจากด้านหลังนู่นนะครับ ก็เดี๋ยว ขับมาดูน้ำซอยนี้เพราะว่าเดี๋ยวต้อง เอากุญแจบ้านไปล็อกบ้านล็อกบ้านพี่ชายนะครับ นี่นะครับน้ำจะไหลมาจากด้านนู้นนะครับ นี่นะ ไอ้ผมเลี้ยวซ้ายปุ๊บข้างหน้านั้นก็จะเป็นถนนเส้นหลัก ตรงนี้น้ำก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยสูงละ แต่น้ำจากซอยเมื่อกี้เนี่ยก็ไหลไหลแรงนะครับ ไหลแรงเป็น เป็นทางน้ำที่จะกระจายตามซอยพวกนี้นะครับเมื่อวานตรงซอยนี้ก็แรงเหมือนกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกา ยี่สิบนาทีนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับ น้ำที่ เอ่อล้นท่วมมาจาก อ่างเก็บน้ำลำกันฉูนะครับก็ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดี ก็ปริมาณน้ำก็ จะใกล้เคียงกับช่วงที่เริ่มท่วมเมื่อวานนี้นะครับ ก็อาจจะต่ำ ต่ำกว่านี้นิดนึงระดับอาจจะ เตี้ยกว่านี้นิดนึงนะครับแต่ว่าน้ำก็จะ การไหลก็จะ ปริ ก็การไหลก็จะประมาณนี้นะฮะแต่อาจจะแรงแรงกว่า แล้วก็ขึ้นเร็วกว่าตอนนี้ก็ น้ำก็ลดระดับลงเรื่อยๆก็ตอนนี้นะฮะ นี่ครับ ตอนนี้บ้านก็เริ่มทำความสะอาด นี่นี่พี่หม่องช่างตัดผมไปไหนพี่หม่อง ตอนนี้ก็ ปั่นจักรยานได้แล้วนะครับน้ำไม่แรงละ วันนี้ทั้งวันก็มีข่าวว่า จะมีการปล่อยน้ำมาอีก แต่ก็ยังไม่มีนะครับน้ำก็ลดระดับลงเรื่อยๆก็ เป็นที่น่ายินดีของทุกๆคนนะครับ ก็พื้นที่ที่มีการท่วมสูงกว่า บ้านเพชรนี่ก็มีนะครับ นะครับบ้านเพชรก็จะเป็นทางน้ำ ทางน้ำซะซะส่วนใหญ่นะครับ พอน้ำวิ่งผ่านไปแล้วปุ๊บก็น้ำก็จะลงเร็ว อันนี้ขนาดแค่เพียง น้ำล้นสปริงเวย์นะครับ ถ้าเกิดถึงขั้นว่า อ่างเก็บน้ำแตกหรืออ่างเก็บน้ำร้าวหรือมี การกัดเซาะอะไรเงี้ยก็อาจจะรุนแรงกว่านี้